สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องใหญ่กันสักหน่อย นั่นก็คือกติกาที่สำคัญที่สุดของประเทศเรา รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่แหละครับ แต่รู้กันหรือเปล่าครับว่า ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่ากฎเหล็กอยู่ด้วยนะ เป็นกฎที่บอกเลยว่า ห้ามแก้ไขตลอดไป เอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะซับซ้อนเกินไปนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมาย่อยเรื่องทั้งหมดนี้ให้ฟังกันแบบง่ายๆ ภายใน ห้า นาทีเท่านั้นละครับ ตั้งแต่เรื่องโครงสร้างอำนาจใหญ่ๆ ไปจนถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ อย่างสิทธิและหน้าที่ของพวกเราทุกคนเลย
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ว่ากันง่าย ๆนะครับ ถ้าเรามองว่าประเทศเนี่ยเหมือนสนามแข่งขันใหญ่ๆ สักสนามหนึ่ง รัฐธรรมนูญก็คือสมุดกติกาเล่มที่สำคัญที่สุดของสนามนี้นั่นเองครับ แล้วในสมุดกติกาเล่มนี้เขียนว่าอะไรบ้าง หลักๆ เลยมันคือตัวที่กำหนดเลยครับว่า ประเทศของเรามีรูปแบบเป็นยังไง รูปแบบการปกครองเป็นแบบไหน แล้วก็ที่สำคัญคืออำนาจสูงสุดเนี่ยมาจากไหนกันแน่ สำหรับประเทศไทยเรานะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ปักธงไว้ชัดเจนเลยครับว่า หนึ่ง. เราเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้นะ สอง. ปกครองแบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และ สาม. ข้อนี้สำคัญสุดๆ คืออำนาจอธิปไตย หรืออำนาจสูงสุดเนี่ยเป็นของคนไทยทุกคนครับ ซึ่งพระมหากษัตริย์จะทรงใช้อำนาจนั้นผ่านองค์กรหลักๆ สาม ทางด้วยกัน แล้วไอ้สามองค์กรหลักที่ว่าเนี่ยมันก็คือ สาม เสาหลักของอำนาจ หรือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ ก็เหมือนเป็นผู้เล่นหลักในสนามการปกครองนั่นแหละครับอ่ะเราไปดูกันทีละเสาเลยดีกว่า
เสาแรกเลยนะครับ ก็คือฝ่ายนิติบัญญัติ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อรัฐสภานั่นเอง หน้าที่หลักๆของเขาเลยก็คือ การออกกฎหมายต่างๆ มาให้เราใช้กันในประเทศเนี่ยแหละครับ
ในรัฐสภาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุด ก็คือสภาผู้แทนราษฎร หรือสส ที่เราไปเลือกตั้งกันนั่นแหละครับ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดไว้เป๊ะๆเลยว่า ต้องมีทั้งหมด ห้าร้อย คน ส่วนอีกสภาหนึ่งนะครับก็คือวุฒิสภา หรือ สว มีจำนวนน้อยกว่าคือ สองร้อย คนครับ จะเห็นว่าต่างกับสสเกินครึ่งเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าบทบาทหน้าที่แล้วก็ที่มาของสวเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปด้วย แล้วมันต่างกันยังไง อ่ะ มาดูกัน สสห้าร้อย คนเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของพวกเราโดยตรงเลย อยู่ในตำแหน่ง สี่ ปี แล้วก็ต้องสังกัดพรรคการเมืองใช่ไหมครับ แต่สว สองร้อย คนเนี่ยอยู่ยาวกว่าคือ ห้า ปี แล้วก็มีเงื่อนไขสำคัญมากๆเลย คือต้องเป็นกลางทางการเมืองครับ เพื่อที่จะได้ทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ เอาละครับ นั่นคือเสาแรก ไปต่อกันที่เสาหลักที่ สอง กันเลย ก็คือฝ่ายบริหาร หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า คณะรัฐมนตรีนั่นเองครับ กลุ่มนี้แหละครับที่มีหน้าที่บริหารประเทศโดยตรงเลย คณะรัฐมนตรีทั้งคณะเนี่ยนะครับจะมีนายกรัฐมนตรีหนึ่งคน แล้วก็มีรัฐมนตรีคนอื่นๆ อีก ซึ่งรวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน สามสิบห้า คนครับ และแล้วก็มาถึงเสาหลักสุดท้ายที่ทำหน้าที่คานอำนาจของอีกสองฝ่ายเอาไว้ นั่นก็คือ ฝ่ายตุลาการหรือศาลครับ หน้าที่ของศาลก็คือ การตีความแล้วก็บังคับใช้กฎหมาย เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ซึ่งอำนาจของฝ่ายตุลาการในบ้านเราเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็น สาม ระบบศาลหลักๆ นะครับ มีศาลยุติธรรมที่เราคุ้นๆกัน ดูแลคดีทั่วไปอย่างคดีแพ่ง คดีอาญา แล้วก็มีศาลปกครอง อันนี้จะดูแลคดีที่หน่วยงานรัฐกับประชาชนมีปัญหากัน และสุดท้ายคือศาลทหาร อันนี้ก็จะดูคดีเฉพาะทางที่เกี่ยวกับทหารโดยตรงครับ โอเค ตอนนี้เรามีผู้เล่นครบทั้ง สาม ฝ่ายแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้ามีแค่ผู้เล่นอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะวุ่นวายได้จริงไหม ก็เลยต้องมีกรรมการคอยคุมเกมให้เป็นไปตามกติกาด้วย ซึ่งกรรมการในที่นี้ก็คือบรรดาองค์กรอิสระต่างๆ แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองครับ เริ่มกันที่กรรมการที่เรียกว่าเป็นกรรมการใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ครับ นั่นก็คือศาลรัฐธรรมนูญ อำนาจหลักของศาลนี้คือการชี้ขาดเลยว่า กฎหมายที่ออกมาแต่ละฉบับเนี่ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกติกาใหญ่สุดหรือเปล่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีทั้งหมด เก้า ท่านนะครับ อยู่ในตำแหน่งได้ เจ็ด ปี และที่สำคัญคือเป็นได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ จบวาระแล้วคือจบเลย นอกจากศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ก็ยังมีองค์กรอิสระอีก ห้า องค์กร ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้คุมกฎ คอยจับตาดูอยู่ครับ ก็จะมีตั้งแต่กกตที่ดูแลเรื่องการเลือกตั้ง ไปจนถึงปปช ที่คอยปราบปรามการทุจริต อ่ะ มีทริคให้จำง่ายๆ นิดนึงนะครับศาลกับปปชเนี่ยจะมีกรรมการ เก้า คนเท่ากัน ส่วนองค์กรอื่นๆ ส่วนใหญ่จะมี เจ็ด คน จะมีแค่องค์กรเดียวที่น้อยที่สุดคือผู้ตรวจการแผ่นดิน มีแค่ สาม คนเท่านั้นเองครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากที่สุดแล้ว แล้วพวกเราล่ะ ประชาชนคนไทยเนี่ยมีบทบาทอะไรในสนามนี้บ้าง ในรัฐธรรมนูญเขาก็กำหนดไว้ชัดเจนเหมือนกันครับ มันเหมือนกับเป็นเหรียญสองด้านเลยครับ ด้านหนึ่งคือสิทธิและเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญให้เรามาเต็มที่เลยนะ ทั้งความเสมอภาพ เสรีภาพในการชุมนุมต่างๆ แต่เหรียญอีกด้านหนึ่งก็คือหน้าที่ครับ ที่เราต้องทำในฐานะพลเมือง เช่น การปกป้องประเทศ การเสียภาษี และที่สำคัญมากๆเลยก็คือการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง รวมถึงต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการทุจริตด้วยครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับจำตอนแรกที่เราพูดถึงกฎเหล็กกันได้ไหมครับ กติกาข้อสำคัญที่ถูกล็อกเอาไว้แบบแน่นหนา ซึ่งเปลี่ยนแปลงได้ยากมากๆ หรือบางข้อก็เปลี่ยนไม่ได้เลย กฎเหล็กข้อแรกเลย เลข แปด ครับจำเลขนี้ไว้ให้ดีเลย เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนว่า ใครก็ตามจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้รวมกันแล้วเนี่ย ไม่เกิน แปด ปีเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามนะ และนี่คือกฎเหล็กข้อที่สำคัญที่สุดเลยครับ ถูกระบุไว้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า เลยว่า ห้ามแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปลี่ยนแปลงสองสิ่งนี้เด็ดขาด หนึ่ง คือเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และ สอง คือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ ซึ่งก็คือความเป็นราชอาณาจักรที่แบ่งแยกไม่ได้นั่นเองครับสองข้อนี้คือห้ามแตะเลย และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมกติกาของประเทศที่เราย่อยมาให้ฟังกันใน ห้า นาทีครับ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้เหมือนกันนะว่า ในเมื่อกติกาหลักๆ บางข้อถูกวางไว้อย่างมั่นคงแบบนี้แล้วเนี่ย ทิศทางของการเมืองไทยในอนาคตจะเดินไปทางไหนต่อกันแน่